ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mini BookCast นะคะ
สวัสดีครับ
วันหยุดที่ผ่านมานี่เองค่ะ ได้ใช้เวลาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจบไป ชื่อ The Diary of a Bookseller ค่ะ เขียนโดย Shaun Bythell
อ๋อครับผมชื่อคุ้นๆอยู่นะครับ
ค่ะ เป็นบันทึกเรื่องจริงเลยของเจ้าของร้านหนังสือมือสองที่สกอตแลนด์นะคะ คือซื้อเก็บไว้นานแล้วเหมือนกันจากร้าน The Booksmith ที่เชียงใหม่ ก็ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ จนจบ
อืม ร้านหนังสืออิสระนี่บรรยากาศเขามีเสน่ห์เฉพาะตัวจริง ๆ นะครับ การได้อ่านบันทึกจากคนทำร้านเองจริง ๆ ก็น่าจะได้มุมมองที่ แบบว่าลึกซึ้งดี
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่นิยายเลยค่ะ เป็นเหมือนไดอารี่รายวันจริง ๆ เลย อันนี้เขาบันทึกช่วงปี 2014 ค่ะ ของคุณ Shaun Bythell เจ้าของร้าน The Bookshop ที่เมือง Wigtown
เหมือนหนังสือแห่งชาติของสกอตแลนด์เลยนี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เด่นมาก ๆ เลยคืออารมณ์ขันเขาจะแบบเสียดสีนิด ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์กับพนักงานในร้านชื่อนิกกี้ นี่ตัวละครเด่นเลย มีเรื่องให้ปวดหัวได้ตลอด
<laughs> ฮ่าฮ่ายังไงครับ พอจะเล่าตัวอย่างได้ไหมครับ
มีตอนหนึ่งที่หาหนังสือ The Origin of Species ของดาร์วินให้ลูกค้าไม่เจอค่ะ วุ่นวายกันใหญ่สุดท้ายคือ คุณนิกกี้นี่แหละ ดันเอาไปวางไว้ผิดหมวด ไปอยู่ในหมวดนิยายซะงั้น
โห อันนี้ก็สะท้อนภาพความโกลาหลเล็กๆ แต่มันก็น่ารักดีนะครับในร้านหนังสืออิสระ
ใช่ค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากความสนุกความบันเทิงพวกนี้ค่ะ บันทึกนี้มันให้บทเรียนหรือมุมมองอะไรเกี่ยวกับการทำธุรกิจร้านหนังสือจริง ๆ จังๆ ว่าไหมคะ โดยเฉพาะยุคนี้เลยที่ต้องเจอคู่แข่งรายใหญ่อย่าง Amazon
ครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย
ชัดเจนมากค่ะเล่มนี้เขาเผยให้เห็นความท้าทายแบบตรงไปตรงมาเลย การแข่งขันกับราคา ความสะดวกสบายของ Amazon นี้เป็นเรื่องที่แบบหนักหนาจริง ๆ
ทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่าการจะอยู่รอดได้มันไม่ใช่แค่ว่ามีหนังสือดีๆวางขายเท่านั้นแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ประเด็นนี้น่าสนใจนะ เพราะถึงแม้จะเป็นบันทึกตั้งแต่ปี 2014 แต่ความท้าทายนี้มันก็ยังอยู่ หรืออาจจะเข้มข้นกว่าเดิมด้วยซ้ำในปัจจุบันเนาะ
จริงครับ แล้วจากบันทึกเราพอจะเห็นไหมครับว่าเขามีวิธีปรับตัวยังไง อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ร้านเขายังอยู่ได้
สิ่งที่จับประเด็นได้นะคะ คือเขาไม่ได้พยายามไปแข่งในเกมที่เสียเปรียบเรื่องราคา แต่เขาเน้นสร้างคุณค่าที่มันต่างออกไป อย่างแรกเลยคือการคัดสรรหนังสือหรือ curation ที่มันสะท้อนความรู้ความชอบของเจ้าของร้านจริง
อืม เข้าใจได้ครับ
ๆ ค่ะ แล้วก็ 2 คือการสร้างประสบการณ์ในร้านที่ลูกค้าหาไม่ได้จากการซื้อออนไลน์ อย่างการได้เดินเลือก ได้เจอหนังสือที่ไม่คาดฝัน หรือแม้แต่ได้คุยกับคนชอบหนังสือเหมือนกันในร้าน
การสร้างคุณค่าเฉพาะตัวนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ
มันเชื่อมโยงกับการสร้างชุมชนด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะเคยได้ยินว่าเมือง Wigtown นี่เขามีจัดงานเทศกาลหนังสือด้วย
ใช่เลยค่ะ การร่วมมือกับชุมชนจัดงาน Wigtown Book Festival นี่ เป็นกลยุทธ์สำคัญมาก ๆ ของเขาเลย มันดึงดูดคนจากทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ทำให้ร้านเป็นมากกว่าแค่ที่ขายหนังสือเฉย
ถูกต้องค่ะ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของแบบว่าระบบนิเวศทางวัฒนธรรมของเมืองไปเลย แล้วแน่นอนมันก็ช่วยเรื่องยอดขายด้วย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันสร้างความผูกพันความเป็นชุมชนขึ้นมา
ตรงนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ธุรกิจเล็กๆ อื่น ๆ ก็น่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ การเชื่อมโยงกับชุมชน การสร้างพื้นที่ที่มีความหมายไม่ใช่แค่สถานที่ขายของเฉยๆ มันคือหัวใจสำคัญของการยืนหยัดในยุคดิจิทัลเลยนะผมว่า
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้โดยตรงจริง ๆ นะคะ
ครับ
นอกจากนี้เรื่องราวของลูกค้าหลากหลายแบบในหนังสือก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นนี้เข้าไปอีกค่ะ มีตั้งแต่คนที่แบบเข้ามานั่งอ่านฟรีทั้งวัน ไม่ซื้ออะไรเลยก็มี
อ่าฮะ ก็คงมีบ้าง
ไปจนถึงคนที่แบบดีใจสุดๆ ที่เจอหนังสือหายากที่ตามหามาเป็น 10 ปีในร้านนี้ หรือมีกระทั่งคุณลุงคนหนึ่งมาเจอหนังสือของพ่อตัวเองโดยบังเอิญที่ร้าน ซึ่งคุณ Shaun เจ้าของร้านก็ใจดีนะ ให้ฟรีไปเลย
โอ้ moment แบบนี้นี่เองที่มันทำให้ร้านหนังสือมันพิเศษนะครับ มันเป็นพื้นที่ของความทรงจำ การค้นพบ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนจริง ๆ ซึ่งพวกอัลกอริทึมแนะนำหนังสือออนไลน์ก็ยังทำได้ไม่เท่าไหร่
จริงค่ะ แม้แต่เรื่องเด็ก5ขวบที่แบบเดินเข้าร้านมาคนเดียวเลยนะ เพื่อหาซื้อหนังสือเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ อ่านแล้วก็รู้สึก ประทับใจมาก
น่ารักมากเลยครับ
ๆ สรุปแล้วนะคะ The Diary of a Bookseller เนี่ย ไม่ใช่แค่หนังสืออ่านสบายๆ คลายเครียดเท่านั้นนะ แต่มันยังให้ภาพจริงของการต่อสู้ ดิ้นรน แล้วก็การปรับตัวของธุรกิจเล็ก ๆ ที่เขายังเชื่อมั่นในพลังของหนังสือ แล้วก็พื้นที่ร้านจริง ๆ อยู่
ครับ แล้วมันก็อาจจะทิ้งคำถามให้เรากลับไปคิดต่อด้วยนะครับว่าท่ามกลางความสะดวกสบายของโลกดิจิตอลเนี่ยไอ้พื้นที่ที่เปิดโอกาสให้เราได้หลงทางบ้าง ได้ค้นพบอะไรโดยบังเอิญบ้าง อย่างร้านหนังสืออิสระพวกนี้ มันยังคงมีคุณค่าที่จำเป็นต่อจิตวิญญาณของเราในระยะยาวหรือเปล่าแล้วก็อย่างไร
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
ครับผม ถ้าชอบเนื้อหาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้คนสำคัญของคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ